ฟังธรรมไปกับเนอร์แม่ครูเนอร์นะครับเจ้าวาดวัดบ้านกล้อง โอ้ขอบพระคุณครับ อยู่ดีมีสุขนะครับ สุขภาพดีเรียนหนังสือเก่งๆนะลุงเนอร์ พี่น้องครับคืนนี้นะครับ เจ้าวาดวัดบ้านกล้องรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ท่านพระครูนะครับ เพื่อจะได้มาเทศน์ธรรม นะครับ ในโครงการเตียวเทศน์สันถีตามวิถีครูบาเจ้าศรีวิชัยครบรอบ 148 ปีชาตกาลครูบาในปีนี้นะครับ ครูบาเจ้าเกิดวันที่ 11 มิถุนายน 2421 นะครับ เมื่อ 147 ปีที่ผ่านมา และครบ 148 เมื่อ 11 มิถุนา ในแห่ง 3-4 วันไปหน้าเนี่ยนะครับ จะครบรอบ 148 ปีนี่ถึงวัดพระธาตุพอดีนะครับ จากวัดเวียงหนองล่องคืนนี้ ก็จะไปวัดพระพุทธบาทตากผ้าพรุ่งนี้ วันฮือกูละมักวันถัดไปวัดจามเทวีวันที่ 10 และวันที่ 11 วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ